นทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ทำคุณคนไม่ขึ้นคือราศี มังกร
โจทย์ของคำถามข้อนี้เนี่ย เป็นโจทย์ที่บอกว่าในช่วงนี้ ผมก็มาพิจารณาดูใน12ราศีแล้ว ช่วงนี้คือกรกฎาสิงหาแต่ปรากฏว่าดาวทัศนสัมพันธ์ถึงราศีที่กล่าวถึงเนี่ยมันยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ก็คือชาวราศีมังกรเพราะอะไร ถ้าทำคุณกับคนไม่ขึ้นแปลว่าคนรอบตัวบริวารได้แก่ปุตตะปุตตะของชาวราศีมังกรคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์แล้วเดินหน้าถอยหลังยึกยักยึกยักตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาโอ้โหหลายเดือนครับ เขาเรียกว่าปุตตะเป็นมรณะ คิดจะให้สมหวังก็ไม่สมหวัง บริวารก็เจ็บไข้ได้ป่วยตีตัวออกห่าง ทำคุณกับคนก็ทำไม่ขึ้นถ้าทำคุณกับคนไม่ขึ้นก็แปลว่า เราเคยเป็นหนี้เขา เพราะฉะนั้นทำอะไรไปก็เหมือนกับศูนย์เปล่าจริงๆแล้วไม่ศูนย์เปล่าหรอกครับ ความดี ด้วยกายวาจาใจไม่สูญหายไปไหนดีด้วยว่าดีดีประการแรกดีด้วยรู้สึกดีเพราะได้ทำดี ดีประการที่สองอานิสงส์ของความดีเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ครับบุญใหญ่ที่เตรียมตัวได้เลยตั้งแต่บัดนี้คือบุญกฐิน กฐินเป็นบุญญาสามัคคี ไม่ว่าจะเป็นกฐินพระราชทานที่เรามีโอกาสได้ร่วมจตุปัจจัยสมทบหรือจะเป็นผ้าป่าที่เราร่วมบุญกัน บุญญาสามัคคีเนี่ยจะทำให้เรามีบริวารผู้ร่วมบุญมากมายมันจะมีพลังแห่งบุญดึงกันเอาไว้เกื้อกูลเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยหาโอกาสทำบุญกฐินทำบุญผ้าป่าสามัคคีหรือบุญสามัคคีในทุกสถานจะเป็นมงคลที่ช่วยแก้ไขได้ครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ทำคุณกับคนไม่ขึ้นได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ
เชิญค่ะเชิญคุณตั๊กค่ะ
สู้ๆพี่สู้
ใจ อย่า
สู้ๆเราต้องอยู่ด้วยตัวเองพี่
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น เมียตลก
ที่เป็นตัวแม่เลยเรียกว่างั้นดีกว่าคือเป็น
ประจำรายการ
แม่ใคร
แม่น้องภูแม่น้องภู
แม่น้อง
อ๋อ
ครับผม
อะไร
มีงานประจำทั้งหมดกี่รายการคะเมียจ๋าสมาคมเมียจ๋า
ค่ะก่อน
แล้วก็สมาคมเมียจ๋า
อันเดิมครับ
อ๋อเหรอ
แค่เขามีทุกวัน
สามีก็ช่วยกันล่าสุดก็มีหลายรายการนะคะสามีเองก็ทำหลายรายการ
ทำรายการด้วยแล้วก็กำกับภาพยนตร์ด้วยกำกับละครด้วยใช่ไหมครับสามี
อย่างก่อนบ่ายเงี้ยก็กำกับมา
กำกับ
ล่าสุดเนี่ยน้องแก๊ปเพิ่งไปเล่นมา น่ารักแก๊ปเล่นตลกได้ด้วยนะ
จริงป่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
จริงๆแก๊ปชอบจ้องมานานแล้ว
ไอตอนนั้นเราก็นึกว่าหล่ออะไรเงี้ยคงจะไม่อุ้ยที่แท้ถอยโอ้โหถอย
เล่นเก่ง เล่นเก่งอย่าไปชมน้อง
ครอบครัวเขาก็ดูแลมาอย่างดีมาเสียตอนเข้าวงการ
พี่ตั๊กมีประสบการณ์ทำคุณกับคนไม่ขึ้นไหม
มีเหมือนกันค่ะอะไรเงี้ยอย่างว่าเพื่อนฝูงในวงการเดียวกันอะไรเงี้ยมาหยิบยืมเงินอะไรเงี้ยเราก็ให้หยิบยืมไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ใช้ก็มีอะไรเงี้ย ซึ่งก็เจอหน้ากันเนี้ยก็เจอเนี่ยก็ทำเป็นเนียน
เขาไม่ได้ใช้ก็ดีแล้วดิก็เขาเอายืมเงินเราไปเฉยไงเขาก็ไม่ได้ใช้อะไร
ไม่ได้ใช้คืน
เขาบอกขอยืมนี่หว่าเนาะไม่ได้บอกว่าจะใช้คืนนี่หว่าใช่ใช่ใช่ผิดเองผิดเองผิดเอง
เราเนี่ย
เขาจะลาออกจากวงการเขาคิดไว้เลยเขา plan ไว้เลยเขาจะไปขาย ขนมเค้กกล้วยหอมช่วยคุณแม่
ก็ตอนแรกก็คิดไว้ว่าทำอีกสักประมาณ 3-4 ปีอะไรพอแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเพราะเบื่อกรุงเทพทำตั้งแต่มาอายุ 16-17 อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันอิ่มตัวอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเปิดทางให้รุ่นใหม่ๆบ้างอะไรประมาณ
ไม่เขามาเขาอยู่แล้วไม่ต้องไปเปิดทางให้เขา
อ๋อเหรอคะอ๋อ
เราไม่ได้ขวางอะไรเขามากมายหรอก สบายเดินเข้าไปเลยเราก็แบบพูดซะยิ่งใหญ่
ตอนนี้ไม่ไปแล้วใช่ไหมไม่ไปแล้วใช่ไหม
ก็ยังคิดอยู่ก็อยากไปอยู่
ยังอยากไปอยู่
ยังอยาก
ไม่จริงๆหาเวลาว่างพี่ตั๊กแล้วพี่ตั๊กไม่คิดที่จะออกจากวงการเลย
ทำไมอ่ะ
หาเวลาที่
ทำบ้าง
ทำบ้างแล้วก็พัก
ทำบ้างพัก
ทำแล้วก็พักเพื่อไปชาร์จแบตที่ผู้ใหญ่สอนเรื่องจริงเลยพี่
มาวัตถุมงคลที่อาจารย์ลักษณ์ฝากมาให้พี่ตั๊กนะคะ
ครับผมเหรียญพระเสาร์พระราหูคู่มิตรสถาบันพยากรศาสตร์นะครับก็เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีนะครับแล้วก็เหรียญพระพรตมุนีนะครับวัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรีมอบให้ด้วยนะครับผมทั้งสองเหรียญมอบให้พี่ตั๊กนะครับ
เป็นที่น่ายินดีนะคะสำหรับตอนนี้คุณผู้ชมขาจับธงทั้งหมดยกเว้นซานิกับป้ากุ้งค่ะ
ไปป้าไปลงอาหารกินข้าวกันไป
และนี่คือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS ค่ะจับทั้งหมด10 คนค่ะอาจารย์
ครับผมน้องแป้งไม่ได้มานานแล้วใช่ไหม
เคยจับได้บ้างไหมเนี่ย
เคยจับได้ไหม
ไม่เคยได้จับเลยอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้
นิดนึงฮะนิดนึงฮะก่อนจับนะครับ
จับเลยจับเลยจับเลยแป้งเรื่องอะไร
ด้านนี่นิดนึงนิดนึงก่อนจับตอนนี้พวกคุณ10 คนน่ะพวกคุณคงดีใจที่ได้ลุ้นเงิน แต่เดี๋ยวพอจับเสร็จปุ๊บอ่ะ ต้องมี9 คนน่ะที่ต้องมายืนกับพวกเรา
มา
ยืมมือหน่อย
จับไว้อย่าเพิ่งดึงนะครับจับไว้อย่าเพิ่งดึงนะครับ
เอาไหนเอาไหน
จับไว้อย่าเพิ่งดึงนะ
เหลือไหนมันเหลือไหนอะเนี่ย
นี่เหลือที่ราศีเจอราศีอะไรวะ
เหลืออันนี้
โอเค จับแล้ว1 2 3ใครแก๊ปเลย
เพราะฉะนั้นเงินขวัญถุงจาก AIS 10,000 บาทเป็นของน้องแก๊ปค่ะ
ครั้งแรกเลยครับไม่เคยได้เลยครับ
ไม่เคยได้เหมือนกัน
มารายการนี้ไม่เคยได้เลยครับ
นี่ไง
ขอบคุณผู้ร่วมศึกของเราอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์สัปดาห์หน้านะคะ12 ราศีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ช่วงท้ายนะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมครับ
หลังจากชมอาจารย์ลักษณ์เราลาคุณผู้ชมตรงนี้อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับศึก12 ราศีเช็คดวงกับเราที่นี่ที่เดียวแม่นที่สุดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปีนี้วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันที่30กรกฎาคมวันที่31กรกฎาคมก็เข้าพรรษาย้อนขึ้นมาประมาณ1เดือนโบราณการก่อนจะมีประเพณีการหล่อเทียนพรรษา เป็นสามัคคีธรรมเป็นสามัคคีบุญของสาธุชน เทียนพรรษาที่ว่านี้ สาธุชนก็จะร่วมกันหล่อเทียนพรรษาในกระทะใบบัวนะแล้วก็เอาน้ำเทียนเนี่ยไปเทลงบนคุณพิมพ์เทียนที่ตั้งเอาไว้เป็นรูปเพื่อให้เกิดเป็นแท่งเทียน แล้วเทียนนี้ก็จะถูกเอามาแต่งเพื่อจัดเป็นเทียนถวายพระคุณเจ้าในระหว่างพรรษาการเพื่อให้ใช้ จุดเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยขณะที่มีการเจริญพระพุทธมนต์หรือมีพิธีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสงฆ์ในระหว่างพรรษาการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงสวดปาฏิโมกข์หรือพิธีสำคัญที่พระสงฆ์ได้ทำตลอดไตรมาสในพระอุโบสถก็จะจุดเทียนนี้เป็นสำคัญผมนั้นก็นำสาธุชนหล่อเทียนพรรษา ประจำเรื่อยมานับร่วมเกือบ10 ปีแล้วปีนี้ผมนำสาธุชนหล่อเทียนพรรษาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง วันเข้าพรรษาณวัดเจ้าอาม จะจัดที่สำหรับหล่อเทียนอธิษฐานต่อหน้าพระเศรษฐีนวโกฏ เชื่อว่าเป็นพระที่ระลึกนึกถึงมหาเศรษฐี9ท่านในสมัยพุทธกาล แล้วก็จะนำไปถวายทีละองค์ในแต่ละภาคพร้อมทั้งจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม และจตุปัจจัยค่าน้ำค่าไฟตลอดทั้งปี ที่จะถวายไปยังวัดนั้นๆใครอยากหล่อเทียนพรรษา ครั้งเดียวหล่อแล้วไปถวาย11วัดที่มีพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏก็ไปที่วัดเจ้าอามตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหรือท่านจะไปหล่อเทียนพรรษาที่วัดใกล้บ้านเชิญครับได้ทั้งนั้นในขณะที่เอาแป้นเทียนหรือเทียนที่ก็ตัดไว้เป็นแผ่นๆนั้นไปหลอมเท่ากับละลายทุกโศกโรคภัยให้หมดไปและเมื่อหล่อเป็นต้นเทียนชีวิตก็จะเกิดขึ้นใหม่เมื่อพระได้จุดเทียนเพื่อเจริญพุทธมนต์ชีวิตของเราก็สว่างไสวเป็นมงคล นี่แหละครับเป็นเรื่องดีแต่โดยแท้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมสารีวงศ์ก็จะพระราชทานเทียนแพและเทียนประจำพรรษาไปยังวัดพระรามหลวงต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือประเพณีที่สำคัญที่ทำสืบมาและงดงามเรียบร้อยสมบูรณ์ขอให้มงคลบุญทั้งหลายทั้งมวลนี้จงสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่านนั้นทุกประการครับ
โพลิพัทจัดให้